Ford Ranger เข้ามาใหม่นะครับ คันนี้เป็น สี่ ประตูนะครับ เกียร์ manual ตัวสูงนะครับ เป็นตัว สองจุดสอง นะครับ เป็นเอ่อ XLT นะครับ รถปี ยี่สิบจุดยี่สิบเอ็ด นะครับ รถปี ยี่สิบจุดยี่สิบเอ็ด นะครับ ภายในต้องบอกว่าน้องป้ายแดงเลยพี่ เพราะว่าคันนี้เลขไมล์แค่ ห้าหมื่น ไมล์ ห้าหมื่น แต่ได้เป็นเกียร์ manual หก speed ไมล์ ห้าหมื่น แต่ได้เป็นเกียร์ manual หก speed ซึ่งเท่านี้คุ้มแล้ว นะครับ ไมล์ ห้าหมื่นเก้าร้อยเก้าสิบหก กิโลนะครับ หน้าจอ touch screen นะครับ ไม่มีกล้องแต่มีเซ็นเซอร์ ไม่มีกล้องแต่มีเซ็นเซอร์นะครับ ภายในสวยกริบ นะ มีล็อกความเร็วมีอะไรต่างๆให้แล้วนะครับ กับตัวเจ้า Ford Ranger คันนี้นะครับ เป็น สี่ ประตูตัวสูงเกียร์ manual พี่ผ่อนแค่ เก้าพัน กว่าบาทเท่านั้นนะครับ พี่ได้ Ford แบบนี้ไปใช้งานเลย สวัสดีครับ สวัสดีพี่พี่ทุกท่านนะ แนะนำรถเข้าใหม่ให้วันนี้นะครับ รถเพิ่งซื้อเข้ามาเลย นะครับ กับตัว Ford Ranger นะครับ เป็นตัว สองจุดสอง นะครับ เป็นตัว อ่า XLT นะ เป็นเกียร์ manual นะครับ รถปี สองพันยี่สิบ นะครับ แต่ไฮไลท์คันนี้คือนะครับ เลขไมล์แค่ ห้าหมื่น กิโลนะครับ ป้ายแดงมือเดียวไมล์ ห้าหมื่น นะครับ นะต้องบอกว่าสีดำสวยนะ ภายในสวย นะครับ ได้ สี่ ประตูนะครับ เกียร์ manual นะครับ ราคาเสนอขายอยู่เพียง ห้าแสนนะครับ สองหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ห้าสองเก้า นะครับ พี่ได้ Ford Ranger นะครับ ตัวนี้เป็น สองจุดสอง XLT นั่นเองนะครับ ก็คือเป็นเครื่องยนต์ สองจุดสอง ลิตร นะครับ เกียร์ manual หก speed นะครับ รถมันปี ยี่สิบจุดยี่สิบเอ็ด เอาจริงๆ มันคือ ยี่สิบจุดยี่สิบเอ็ด นะครับ นะ รถจริงๆ มันน่าจะคล้ายๆตัวสปอร์ตนะ เพราะว่าตัวล้อแม็กมันเป็นสีดำๆ สวยนะ นะครับ แล้วภายในเนียนกริบเลยคันนี้ นะครับ ตัวหน้าเนี่ย ไฟหน้าเขาเป็นตรงรุ่นเนาะที่มันเหมือนไฟมาแตงอยู่แล้วนะครับ แล้วตัวนี้ก็ กระจังหน้านะครับ ก็ตกแต่งมาเพิ่มเติมนะครับ ก็จะมีสีตรงนี้นะครับ แล้วก็ตัวคิ้วที่เป็นสีดำนะครับเป็นคิ้วที่เป็นสีดำไฟตัดหมอกมีให้พร้อมนะครับ Daytime Running Light มีให้ครบ นะครับอันนี้จอดกลางแดดเลยนะ สวยมาก นะครับ นะเดิมๆพี่ นะตัวนี้ดิสเบรกคู่หน้านะครับ ยางก็เป็น Bridgestone นะครับ Dueler นะครับ แล้วก็ภายในช่วงล่างเดิม ช่วงล่างเดิมแบบกิ๊บๆเลยพี่คันนี้นะใครต้องการตัว Ford ไว้ใช้งานนะครับ ได้สี่ประตู นะครับ สวยเลย นะสี่ประตูสวยเลย นะครับ นั้นจริงๆเรามี ให้เลือก นะมีทั้งเกียร์ออโต้แล้วก็เกียร์ manual นะคันนี้ก็เป็น XLT เนาะ นะครับ มีเซ็นเซอร์ท้าย สี่ จุดนะครับ มีกล้องมองหลังมีอะไรให้เรียบร้อยนะ ตัวนี้ก็ต้องบอกว่าตัว Ford เนี่ยเขาผลิตออกมาได้ค่อนข้างดีนะครับ คือหนึ่งเลยอ่ะ มันขับง่าย นะมันขับง่ายแล้วก็พวงมาลัยเบา นะครับ โครงสร้างสวย โครงสร้างสวย นะครับ อันนี้เป็นตัวเริ่มต้นนะ XLT นี้ตัวเริ่มต้นนะครับ คันนี้มันก็จะไปเด่นที่เลขไมล์ครับ ไมล์แค่ห้าหมื่นกิโล นะครับ ห้าหมื่นกิโลภายในสวยกริบนะ เดี๋ยวผมพาเข้าไปชมด้านใน นะครับ คือรถเนี่ยต้องบอกว่าน่าใช้งานมากๆ ใครไม่เคยใช้ Ford นะครับ ลองใช้ดู นะครับ ลองใช้ดู เพราะว่า ด้วยเรื่อง handling เองนะครับ เวลาบรรทุกบรรทุกอะไรต่างๆ เวลาขับขี่เนี่ยค่อนข้างสะดวกสบายเลย นะคันนี้ก็สามารถจัดเต็มได้เพราะว่ารถเนี่ยปีใหม่นะ ยี่สิบ จดทะเบียนปี ยี่สิบเอ็ด นะครับ พี่ดูภายในสิ สวยกริบอะผมบอกเลยเนี่ย ภายในสะอาดมาก กลิ่นยังป้ายแดงอยู่เลยไมล์แค่ ห้าหมื่น นะ ห้าแสนสองหมื่นเก้าพัน บาท ห้าแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะ กับเจ้าตัว Ford Ranger ตัวนี้ นะครับ มาเป็นตัวเริ่มต้นสวยๆนะครับ เอาไว้ใช้งานก็ต้องบอกว่า ดีเลยทีเดียว ดีเลยทีเดียว นะครับ ตัวนี้ยังเป็นเครื่อง สองจุดสอง อยู่นะ นะครับ ดูภายใน มันไม่ใช่ Wildtrak นะครับ อย่าเข้าใจผิด นะ มันคือตัวแบบ standard ของเขานะครับ ที่เป็นตัวสูง นะหน้าจงหน้าจอทุกอย่างนะครับ เดิมหมดจากโรงงานเลยนะ สติกเกอร์ยังไม่ได้แกะเลย นะ ตัวแอร์เนี่ยเป็นตัวแบบอนาล็อก นะครับ เกียร์ก็เป็นเกียร์ manual หก speed นะครับ มี traction control ให้ แล้วก็ ยู เอส บี ให้นะครับ แล้วก็ที่วางแก้วน้ำสองจุด แต่คอนโซลคอนโซลทุกอย่างนี่คือสวยหมดเลยนะ สวยหมดเลย นะ ใครสนใจตัว Ford อันนี้เป็นตัวธรรมดาแต่สีพวกวัสดุอะไรต่างๆ คือต้องบอกว่าดีเยี่ยมเลยนะ ไม่มีรอยอะไรเลยนะ ใหม่มาก ใหม่มากนะ ใครที่สนใจนะครับสำหรับตัว Ford ตัวนี้ก็สามารถโทรเข้ามาได้เลยครับ ศูนย์ เก้า หก ห้า สาม ห้า ห้า หนึ่ง ห้า สาม นะครับ ชุดกันชนชิดหมดเลย นะ ทั้งหน้าทั้งหลัง นะ ชุดกันชนชิดหมดเลย นะ ล้อแม็กก็ได้เป็นโทนสีดำนะ สุดสปอร์ต นะครับ มีบันไดข้างให้เรียบร้อย นะ สีเดิมฉ่ำมากเลยนะตัวนี้ เดี๋ยวผมไปเปิดหน้าปัดเรือนไมล์ให้ชมนะครับ กับตัวภายในห้องเครื่องกันนะครับ ว่าจะน่าใช้งานขนาดไหนเนาะ นะครับ กุญแจก็เป็นแบบนี้ กุญแจเป็นดอกพับ นะ กุญแจก็จะเป็นดอกพับอยู่ นะครับ นี่นะ นี่หน้าปัดเรือนไมล์ เลขไมล์เพียง ห้าหมื่นเก้าร้อยเก้าสิบหก กิโลครับ ห้าหมื่นเก้าร้อยเก้าสิบหก กิโลนะครับ หน้าจอก็จะเป็นทัชสกรีน นะครับ ตัวนี้ก็รู้สึกมีกล้องนะ เพราะว่า เพราะว่าตอนแรกที่ขับออกมาเมื่อกี้ เออ เดี๋ยวผมลองดูอีกทีดีกว่า ผมจำไม่ได้แล้ววันนี้ก็ถ่ายคลิปไปหลายคัน เริ่มงง อ๋อไม่มีกล้อง มีเซ็นเซอร์ มีเซ็นเซอร์นะครับ ขออภัยนะ มีเซ็นเซอร์ให้ นะครับ พอดี ถ่ายคลิปรีวิวให้ลูกค้า <laughs> ค่อนข้างหลายคันจัดวันนี้ก็เลยแบบ สับสนนิดนึงนะครับ แต่ก็ที่แน่ๆคือราคามันประหยัด ห้าแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ แล้วดูห้องเครื่องแบบใสปิ๊งเลยพี่ ใสปิ๊งเลย คือเดิมจากโรงงานเลยอะ เดิมจากโรงงานเลยครับ เงาแวบนะครับ ฝาเดิมแน่นอนนะครับ มีโลโก้ Ford มีโลโก้ Ford อยู่ตรงนี้ นะครับ ใครที่สนใจนะครับ กับรถกระบะสี่ประตูนะครับ เกียร์ manual แบรนด์ Ford นะครับ หัวน็อตไม่มีขยับ พี่ดูแก้มข้าง เดิมหมด เดิมหมด นะกล่องฟงกล่องฟิว อี ซี ยู อี ซี ยู อะไรอยู่ด้านหน้าหมดเลยนะ แบตเตอรี่ลูกใหญ่ เพราะว่า Ford เป็นรถที่ค่อนข้างใช้ระบบไฟค่อนข้างเยอะ นะครับ นี่ตัวนี้เป็นไง สวยมากนะครับ เหมือนออกห้างป้ายแดงมาเลยพี่ไมล์แค่ห้าหมื่นแล้วรถอย่างสด นะ พวกหล่อยงหล่อเย็นต่างๆเนี่ยสียังแบบสดใสจ้าบจ้าอยู่เลยเนี่ยจ้าบจ้า สียังแบบปิ๊งอยู่เลยนะ ไม่ขุ่นไม่อะไรเลยนะครับ ฝากไว้ด้วยพี่กับตัว Ford Ranger สองจุดสอง นะครับ นะ ตัวนี้นะสีดำเดี๋ยวรถป้ายทะเบียนเปลี่ยนเป็นกรุงเทพให้พี่ห้าแสนนะครับสองหมื่นเก้าพันบาท